เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชแล้ว พระองค์ตั้งพระทัยมั่นว่าจะหาหนทางดับทุกข์ให้ได้อย่างแท้จริง หลังจากทรงศึกษากับครูดาบสทั้งสอง แต่ยังไม่พบความหลุดพ้น พระองค์จึงตัดสินใจปฏิบัติด้วยพระองค์เอง ในสมัยนั้น เชื่อกันว่าการทรมานร่างกายคือทางสูงสุดที่จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ พระองค์จึงเริ่มบำเพ็ญทุกรกิริยา เริ่มจากการลดอาหารลงเรื่อยๆ จากข้าวสุก กลายเป็นเพียงงาดิบหรือผลมะเดื่อวันละเล็กน้อย จนร่างกายซูบผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ซี่โครงโผล่ชัด เอวบาง จนจับต้องกระดูกได้ พระไตรปิฎกบันทึกไว้ว่า พระองค์ผ่ายผอมจนเกือบสิ้นพระชน นอกจากการอดอาหาร พระองค์ยังทดลองกลั้นลมหายใจ ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วสรีระจนถึงขั้นสิ้นสติล้มลง แต่เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ยังทรงมุ่งมั่นทำต่อไป ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังยอมทนแดด ลม ฝน อยู่กลางป่า โดยไม่แสวงหาความสบายใดๆ ทั้งหมดนี้พระองค์ทรงทำติดต่อกันถึงหกปีเต็ม จนที่สุด ร่างกายอ่อนแรงอย่างที่สุด แทบจะไม่อาจยืนขึ้นได้ แต่แม้จะพยายามถึงที่สุดแล้ว พระองค์ก็ยังไม่พบหนทางแห่งความดับทุกข์ นี่คือการแสวงหาความจริง ด้วยความเพียรอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่พระองค์จะค้นพบหนทางใหม่ ทางสายที่ไม่สุดโต่งไปในด้านใดด้านหนึ่งอีกต่อไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ ถ้าอยากฟังเรื่องราวพุทธประวัติและข้อคิดธรรมะต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามช่องพุทธะในตัวเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ